วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยในนครปฐมนะครับ ซึ่งที่เนี่ยเปิดมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีนะครับ โดยทีมที่มีใจรักในงานหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ใช้เวลาศึกษาค้นคว้าในการทำหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยกว่า 10 ปีเลยทีเดียว เราก็มาเดินดูบรรยากาศนะครับ ต่อด้วยไปเที่ยวที่วัดดอนขนากนะครับ เดินเยี่ยมชมพื้นที่ที่สงบมากนะครับผมในเนื้อที่ 12 ไร่ ซึ่งจะมีจุดไฮไลท์คือ รูปปั้นประติมากรรมองค์พญานาค 9 ตระกูลนะครับ และองค์พระนอนสีขาวขนาดใหญ่สวยงามเลย ทริปนี้จะสนุกแค่ไหนไปดูกันได้เลยครับ วันนี้ tripkub เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมอยู่นะครับ โดยวันนี้อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนะครับ ซึ่งที่เนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับ เปิดมาถึง 36 ปีแล้ว ความเป็นมาก็คือเขาอยากจะทำหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยให้มีความคงทนนะครับ ก็คือสภาพอากาศเมืองไทยเนี่ยมันร้อนเนาะหุ่นขี้ผึ้งก็อาจจะละลายได้ง่ายนะครับ ก็คือเขามีการพัฒนามากว่า 10 ปีเนาะกว่าจะมาได้หุ่นขี้ผึ้งเนี่ยนะครับที่ทำจากไฟเบอร์กลาสเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วพาชมข้างในอีกทีว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราก็มีลานจอดรถนะ ตรงข้ามผมเนี่ยจะเป็นลานจอดรถ แล้วก็มีที่จอดรถบัสนะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนดีกว่าไป จุดจำหน่ายตั๋วก็จะมีขายพวก ชุดบูชาต่างๆ ด้วยแล้วก็สมุนไพรนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านในเดินเข้าไปได้เลยครับ สวัสดีครับมา ได้ครับ ผู้ใหญ่ราคาเท่าไหร่ครับ 80 บาท 2 คนครับผมได้ครับ อันนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วผู้ใหญ่2คน 160นะครับโอเคเดี๋ยวสแกนจ่ายได้เนาะ โอเคได้ครับ โอเค ผู้ใหญ่ 2 คน 80 บาทนะครับตั๋วผู้ใหญ่ใบละ 80 โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อ 2 ชั้นเนาะได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราซื้อตั๋วมาแล้วเราต้อง ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ ด้านหน้านะครับ ที่นี่พี่พนักงานต้อนรับข้างหน้านี่ ใจดีมากนะครับ แล้วก็เราอยากรู้อะไรก็ถามเขาได้เลยนะครับ พี่เขาก็ให้คำแนะนำได้ดี แล้วก็ ที่เนี่ยมี 2 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูก่อนให้ครบ 2 ชั้นเลย รู้สึกจะมีโซนที่สามารถ ถ่ายรูปได้กับถ่ายรูปไม่ได้ด้วยนะ ต้องถามเขาดีๆอีกทีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนมาแล้วแต่งกายไม่เหมาะสมก็ หรือโพสท่าไม่เหมาะสมกับรูปอะไรครับ รูปพระเจ้าแผ่นดินหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นการมันก็ดูไม่ดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า โอเคเรามาอยู่กันที่ด้านในแล้วนะครับ อันนี้ชั้นที่1เนาะเราเข้ามาเนี่ยให้ตั๋วพี่เขาก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงเนี้ยจะมีพวกลูกศรบอกเนาะว่าทางเดินไปทางไหนเนาะในนี้ก็จะค่อนข้างมืดนะแต่ว่าสวยนะครับหุ่นขี้ผึ้งทำจากไฟเบอร์กลาสเหมือนคนมากๆเลย ก็มาเริ่มโซนแรกเลยจะเป็น พระนะครับเป็นพระแต่ละรูปนี่ประวัติท่านจะอยู่ด้านซ้ายเนาะเป็นประวัติความเป็นมาของแต่ละท่านนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันต่อครับซึ่งข้อปฏิบัติเนี่ยก็คือ การแต่งกายหรือการโพสท่าต่างๆเนาะก็ควรที่จะสุภาพเรียบร้อยหน่อยนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับก็ควรที่จะให้เกียรติสถานที่ด้วยแล้วก็ ข้อควรปฏิบัติเลยคือห้ามแตะห้ามสัมผัสหุ่นเนาะเพราะว่า เป็นข้อห้ามของที่นี่นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายได้โอเคเราไปดูโซนต่อไป โอเคห้องที่เราเข้ามานี่จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องของหม่อมหลวงคึกฤทธิ์ปราโมชนะครับอันนี้ สวยมากนะครับแต่ว่าห้องเนี่ยจริงๆก็คือห้ามถ่ายรูปนะต้องขออนุญาตเข้ามาก่อนนะแต่เราขออนุญาตแล้วนะครับซึ่งถ้าจะถ่ายเนี่ยก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เขาถ่ายรูปได้แล้วก็ถ่ายรูปให้เนาะต้องให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปแล้วก็ถ้าจะถ่ายรูปเสร็จเนี่ยก็ เขาก็จะมีรูปให้ดูแล้วก็จะซื้อกลับก็ได้นะครับหรือไม่ซื้อกลับก็ได้นะแต่ว่าโซนเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนเดี๋ยวเราไปดูน่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับตรงนั้น อันนี้แหละครับโซนที่เป็น พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนาะรัชกาลที่9ตรงเนี้ยนะครับห้ามถ่ายรูปควรทำกิริยาที่สุภาพเนาะเวลามาถ่ายนะท่านก็จะตั้งสวยงามนะครับสง่าอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายเรา นะครับซึ่ง ตรงนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปได้นะถ้าจะอยากถ่ายก็สามารถ ให้พี่เขาถ่ายให้ได้แล้วก็เอารูปกลับบ้านได้นะครับซื้อรูปกลับไปได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราเดินไปโซนต่อไปแต่โซนเนี่ยถือเป็น โซนที่ผมชอบนะมันดูแบบสงบก็เป็น ป่าไม้ธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งสีเขาหรือแสงสวยมากเลย ต่อไป จะเป็นอะไรเอ่ยโซน สดุดีเสือป่า โอเค โซนนี้ก็จะเป็นโซนหมากรุกนะครับหมากรุกไทย ซึ่งจะสะท้อนวิถีชีวิตชาวบ้าน รายละเอียดหุ่นตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่ามีสีหน้าหรือท่าทางของคนดูคนแพ้คนชนะเนี่ยหน้าตาเขาก็จะออกว่าเคร่งเครียดนะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นชาวบ้านที่นั่งหลับอยู่ซึ่งมีรายละเอียดตรงจมูกคุณลุงคนอ้วนนี่นะครับ จะมีน้ำมูกหรือเหงื่อไหลนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นรายละเอียดนะครับ โซนที่แสดงรายละเอียดของตัวหุ่นขี้ผึ้งได้ดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า พี่ก็เหมือนมากอะเหมือนจริงอะเพราะว่าพี่สตาฟเขามายืน แล้วเขามาจัดอะไรเงี้ย แล้วผมเห็นก็นึกว่าหุ่นเหมือนเลยแยกไม่ออกเพราะคนยืนใกล้ๆหุ่นเพราะมันมีแสงตกด้วยเนาะ โซนต่อไปอันนี้น่าจะเป็นโซนที่ต้องขออนุญาตแล้วก็ห้ามถ่ายรูปเหมือนกันนะครับตรงนี้อ๋อโซนนี้สวยนะครับ แนะนำนะมาก็อันนี้ถ่ายรูปซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกได้นะ เพราะว่าเรายืนตรงกลางเนี่ยเนาะถ่ายกับกษัตริย์ทั้งเขาเรียกว่าอะไร9รัชกาลใช่สวยมากนะครับ แต่ละองค์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าอันนี้เราขออนุญาตพี่เขาละแสงได้มากส่วนห้องด้านหลังนะครับของหุ่นขี้ผึ้งของรัชกาล9พระองค์ก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวนิทรรศการสมเด็จย่ากับพระพี่นางนะครับเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเห็นคนถ่ายลงเยอะนะน่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกหนึ่งจุด เข้ามาก็ทำตัวสุภาพนะครับ แล้วก็แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ โดยตรงนี้ก็จะบอกประวัติต่างๆนะครับของสมเด็จย่าแล้วก็พระพี่นางเธอนะครับนี่ก็คือตัวหุ่นนะครับ จะเป็นความรู้สึกนะครับ สายตาก็จะส่งความรู้สึกถึงกันนะครับ ความรู้สึกถึงความห่วงใยก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราขึ้นไปชั้น2กันดีกว่า น่าจะเป็นบุคคลสำคัญทางดนตรี เช่น ตรงนี้น่าจะเป็นสุนทราภรณ์นะครับ อ๋อ นี่จะเป็นบุคคลสำคัญและ โซนตรงนี้เขาก็จะเป็นประวัตินะครับ ตรงนี้เซอร์วินสตัน เชอร์ชิล นายกวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งอังกฤษ แล้วก็มีอับราฮัมลินคอล์นนะครับ แล้วก็ มหาตมะคานธีใช่ไหมบิดาแห่งชาติ อินเดียน่าจะเป็นท่านนี้นะครับ น่าจะ วิ่งอ่ะ เหมือนมากอ่ะ บางทีเจ้าหน้าที่ขยับผมก็นึกว่าหุ่น นิทรรศการการ อันนี้จะเป็นการละเล่นของไทยแล้วครับ เป็นวัฒนธรรมประเพณี เป็นเด็ก น่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะขี่ม้าส่งเมืองวะ น่าจะนะ ขี่ม้าส่งเมือง จ้ำจี้ จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ <laughs> อันนี้คืออะไรก่อน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยเนี่ย หยิกกันอย่างเงี้ย คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะลีลีข้าวสารไหม ผมไม่แน่ใจ ลีลีข้าวสาร หรืองูกินหาง ไม่รู้เหมือนกัน เขามีบอกไหม โอเค อันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่ อันนี้ไม่เคยเห็น หัวล้านชนกันไหม น่าจะ ดูจากการกระทำน่าจะหัวล้านชนกัน แต่เกมคือเกมอะไร เราไปที่โซนพระอภัยมณี ต่อดีกว่าครับ อ๋อ ก็คือชั้นเนี่ยครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ เหตุการณ์สำคัญหรือบุคคลสำคัญเนาะชั้นที่2เนี่ยนะครับ เช่นที่เราจะไปเนี่ยคือ ประวัติการเลิกทาสนะห้องเนี่ยเป็นเหตุการณ์วันเลิกทาสของรัชกาลที่5นะครับ นี่น่าจะเป็นวัฒนธรรม น้องน่าจะมา เขาน่าจะเล่นอะไรกันนะนี่ไฮโลปะเนี่ยไม่ใช่ น่าจะเป็นการละเล่นแล้วน้องมาป่วนมั้งดูหน้าแต่ละคน แทบจะแบบกินน้องอะ ดุมาก ตรงนี้นะครับโทษนะครับมีพวกรายละเอียดนะเนี่ยรอยสัก ซึ่งหุ่นของที่เนี่ยหุ่นปั้นผมถามพี่เขาแล้วก็คือหุ่นปั้นสามารถอยู่ได้เป็น10 ปีเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ซึ่งปรับให้เหมาะกับอากาศความร้อนในไทยเนาะถ้าเป็นขี้ผึ้งมันน่าจะละลายง่าย ซึ่งก็มีการดูแลทุกวันมีการเช็ค รายละเอียดของหุ่นทำความสะอาดทุกวันนะครับ เป็นการเฆี่ยนทาสหรอ ผมหาไม่เจอ แต่ว่าน่าจะเป็นการ อ๋อ gladiator วะนักรบ สมัยก่อนผมหา ใช่ อ๋อ ใช่ของฝั่ง ยุโรปเนาะ พวกผิวพวกอะไรเขาก็ทำต่างนะ ฝรั่ง ก็ผิวเขาจะมีกระๆหน่อย แล้วก็คนไทยนี่ก็จะเป็นผิวแบบผิวเหลืองเนาะเหลืองใช่ครับ ซึ่งผิว รายละเอียดผิวเขาก็ทำแตกต่างกันนะของคนแต่ละชาตินะครับ อันนี้ก็ทาสเหมือนกันนะครับ เป็นของพวกทวีปแอฟริกาเซเนกัลเนาะ เนี่ยนะครับทาสที่โดน จับขึ้นเรือมา เป็นทาสผิวสีนะครับ สีหน้าก็แสดงความรู้สึก ดีมากนะครับ ความรู้สึกเศร้านะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปซ้ายมือต่อ มันจะมีพวก งานปูนปั้น ปูนชุด แล้วก็ร้านอาหารด้วยนะ แล้วก็มีโซนนั่งกินร่มรื่นเลยตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย แต่ว่า อาจจะต้องมาประมาณเกือบเที่ยงนิดนึง เพราะบางร้านเขาอาจจะเปิดช้านิดนึง เรามาเร็วนะครับตอนนี้ นี่ตรงนี้ขวามือนี่ก็จะเป็น ตัว ห้องสัมมนานะครับ ก็ เราติดต่อมาจัดประชุมจัดสัมมนาได้นะ มีที่นะครับ ตรงนี้เขาก็ ร่มรื่นนะ มีที่นั่งกินอาหารทำกิจกรรมต่างๆ จะได้วันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว คนเดียว
ไม่มีเพื่อนมา ทำกิจกรรมด้วยวันนี้งั้นก็จะต้องได้ระบายสีปูน <laughs> เล่นมีปลาโป่งมีอะไรด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดเต็มรูปแบบนะ โดยที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิด 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมว่าของต่างๆ หรือบรรยากาศก็จะ คึกคักกว่านี้นะครับ ผู้คนหรือร้านต่างๆ ก็จะเปิดแล้ว วันนี้เรามาเช้าเพราะว่ากลัวคนเยอะนะครับ สามารถให้อาหารปลาได้ สามารถมาทำกิจกรรมเสร็จ ดูหุ่นขี้ผึ้งเสร็จก็มานั่งกินชิลๆดูบรรยากาศ ดูวิวต่างๆได้นะครับ ก็แนะนำให้มาที่นี่นะครับ อีกหนึ่งที่ที่ควรมาของนครปฐมกันเลย มีเวลาเหลืออีกคลิปนี้ยังไม่จบ เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่งดีกว่า เอาที่เที่ยวใกล้ๆตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยว เราไปต่ออีกที่ดีกว่าครับ ยังมีเวลาเหลืออยู่ ผมเห็นมีอีกที่หนึ่งน่าไปคือวัด ดอนขนากเนี่ยครับ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ประมาณ 30 นาทีนะครับ น่าจะมีวิว มีพญานาคนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจมีของกินไหม เดี๋ยวไปหาของกินด้วย เพราะว่า เริ่มหิวแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปวัดดอนขนากกันครับ ไปลุยเลย
ในเนื้อที่ประมาณ 12 ไร่นั่นเอง
เบื้องต้นที่เราดูในกูมา ก็มีไหว้พระขอพรนะครับ รอบนี้ โอเคขับรถมา 30 นาทีก็มาอยู่ที่วัดดอนขนากแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลจากตรงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งเมื่อกี้ที่เรามานะครับ โดยวัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูน่าจะมีจุดไฮไลท์สำคัญเป็นพญานาค 9 ตระกูลนะครับอยู่ จะตั้งโชว์อยู่ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเยอะๆแล้วก็มาขอพรนะครับ โดยกิจกรรมก็น่าจะมีเยอะครับ เดี๋ยวเราพาดูอีกทีเนาะก็ไหว้พระขอพรแล้วก็ดูพญานาคนะครับ แล้วก็ประติมากรรมต่างๆ ความสวยงามของวัดนะครับ วัดนี้ก็
เนื้อที่ประมาณ 12 ไร่นั่นเอง
พื้นที่ทั้งหมดก็ถือว่ากว้างขวางมากเลยไปดูกัน เดี๋ยวเรา น่าจะไป ดูพญานาค9ตระกูลแล้วก็ไปขอพรดีกว่านะครับ น่าจะอยู่ตรงโบสถ์นี้เห็นพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า น่าจะชื่อว่าโบสถ์ฟักทองไหมไม่แน่ใจ ถ้าฟังไม่ผิดนะ ตรงฝั่งนู้นก็จะมีลอดโบสถ์นะเดินวน3รอบเนี่ยก็เดินวนสวดขอพรเป็นสิริมงคลได้นะเดินวนรอบโบสถ์โอ้ยลิ้น <laughs> นี่เป็นร้านอาหาร นะฮะ นู่นเจอแล้ว นี่เราต้องลอดไปตรงนี้ผมว่า ก็จะเป็นวัดแบบผสมผสานความทันสมัยพวกการ์ตูนนะครับ มี มาเวลด้วย เอาไว้ถ่ายรูปน้องๆมาน่าจะชอบนะครับ ใช่แหละ อ๋อ โทษที ไม่ใช่โบสถ์ฟักทอง เขาบอกว่าถ้ำฟักทอง เพราะมันเป็นถ้ำฟักทองจริงๆแหละ เข้ามาในถ้ำฟักทองแล้ว เสียงก้องมาก สวยนะ เป็นประติมากรรมนะครับ อันนี้ มักกะลีผล ที่เขา มีผลเป็นผู้หญิงใช่ไหม โอเค ออกมาจากถ้ำฟักทองแล้วก็ตรงเนี้ยครับด้านขวา จะเป็นพญานาค9ตระกูลนะครับ แล้วก็พระนอนไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรเอามาไหว้ขอพรกันตรงนี้ดีกว่า สวยนะเขาด้านขวานี่ก็จะเป็นมี องค์จำลองนะ เราปิดทองได้เพราะว่าองค์ด้านบนเนี่ยปิดไม่ได้นะครับ องค์ใหญ่นะครับ สวยมากนะครับ ข้างหลังผม ตรงนี้ แล้วก็พญานาค9ตระกูลนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไหว้ขอพรอย่างเดียวดีกว่า ไม่ต้องจุดธูปเนาะ โอเค ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ไหว้สักการะท่านหน่อยนะครับ โอเค ก็ เรียบร้อยก่อนกลับเดี๋ยว กินน้ำกับ ขนมปังนิดนึงมีขนมปัง <laughs> เพราะว่า ร้อน ไกลอยู่นะที่ จุดจอดรถเนี่ย เราไม่รู้อะเนาะ <laughs> ไม่รู้แล้วก็จอดตรงข้างหน้าวัดเลย แล้วก็เดินเข้ามานี่ ที่ไหนได้เขา มีอย่างอื่นด้วย แต่ว่า จริงๆมาที่วัดเนี่ยครับก็ มีจุดอื่นด้วยนะ มีจุดทำบุญอื่น ทำบุญโลงศพ ไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็ลอดใต้อุโมงค์วนรอบโบสถ์อะไรเงี้ย เราก็มาเลือกทำได้นะ แต่ว่า พอดีมีเวลาจำกัดนะครับ ก็เลยพามาดูจุดไฮไลท์สำคัญนิดนึงนะครับ ก่อนจะกลับ โอเค ไปหาที่นั่งกินก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้พระขอพรเรียบร้อยครับ วัดดอนขนากก็แนะนำมานะครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เรามาก็ถือว่าบรรยากาศดีมาก เพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกเห็นในโซเชียลเขามาถ่ายรูปมาแนะนำว่าควรมานะครับ ตรงนี้ก็เมื่อกี้ก็ได้ไปไหว้ขอพรพญานาคเก้าตระกูลกับพระนอนนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ ตัววัด
เนื้อที่ประมาณ 12 ไร่
บรรยากาศดีมาก มีกิจกรรมให้ทำ มีตลาดตอนเย็นด้วยนะ น่าจะมีตลาดชุมชน เป็นตลาดนัดตอนเย็นด้วย แต่ว่าวันนี้เราอยู่ไม่ถึง ก็ประมาณนี้ครับ มาพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งแล้วก็มาขอพร ก็วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ บริษัท Exclusive Car Rental ให้รถ Toyota a t i v เรามาใช้นะครับครับ สบายประหยัดน้ำมันมากนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกับ tripkub ใหม่ สวัสดีครับ